สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนบริษัท เอ็มโกพัท 999 นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาพบ ช่างโอ่งนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์คือช่างโอ่งได้โทรศัพท์หาผมหลังจากว่า ช่างโอ่งได้ ลองกินผลิตภัณฑ์ของเราคือดีท็อกนะครับซูเปอร์ดีท็อก อยากให้ช่างโอ่งเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่า หลังจาก ได้กินดีท็อกแล้วอาการเป็นยังไงก่อนกินกับหลังกินเป็นยังไง อยากให้ช่างโอ่งเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะครับ
ครับผม
ช่างโอ่งแนะนำตัวด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับผม ผมมีโอกาสเดินทางไปประเทศลาวเหมือนกันครับ ไปพ้อ ไอ้ บริษัทอันเอ็มโกพัฒนาโนของเพิ่นครับพ้อกับพี่นพนี่ครับ
ครับ
ผมได้ไปซื้อ นี่ล่ะผมสิข้ามไปซ่อมรถอยู่ประเทศลาวนะครับ พอดีไปพ้อเลา
ครับ
ผมเลยขอแบ่งเอาหัวอาหารเสริม
ครับ
2 ขวดครับผม
ครับ
เราแบ่งขายให้ผม2 ขวด ขวดละ 150 บาทครับ
ครับ ครับ
ผมข้ามไปประเทศลาวพอดีผมซื้อมาแล้ว เราก็เลย เอาดีท็อกล้างสารพิษให้ผม
ครับ
3 เม็ดครับ เราแจกให้ผม3 เม็ด
ครับ
ให้ผมไปกินอยู่ประเทศลาวครับ
ครับ
ผมก็ไปซ่อมรถอยู่ประเทศลาวแล้วยามมื้อแลงมาผมก็จะซื้อเหล้าสู่กินซื้อจังหยังหยังหลายอย่างหลายแนวครับ
ครับ
ผมก็เมื่อยแล้วผมก็เลย ประมาณ4 ทุ่มผมเลยกินยาดีท็อก
ครับกินก่อนนอนใช่ไหมครับดีท็อกกินก่อนนอนครับ3
ครับ กินก่อนนอนครับ
เม็ดเนาะ
3 เม็ดครับ
ครับ
กินเข้าไปแล้วผมก็นอน นอนหลับอยู่ครับ ประมาณตี 4
ครับ
ตี 4ผมเป็นปวดท้องผมเลยเข้าห้องน้ำ
ครับ
เข้าห้องน้ำออกมา แล้วผมเลยเอาไฟฉายไปเปิดเบิ่งผมว่าก็เหม็นคักแท้ผมบอก
ครับ
ไฟฉายในโทรศัพท์ผมไปส่องเบิ่งครับส่องเบิ่งก็เป็นขาวๆแหละครับผมเป็นขาวๆเป็นคือจั่ง
ครับ
ว่าง่ายขี้กระตือแล้วผมมันตาย
ครับโอ้
เพราะว่าผมกินเหล้าหลายครับ
มีพยาธิออกด้วยนะครับ
ผมเป็นคนมักกินเหล้าสูบยาซ้ำปีแล้วผมเฮ็ดซุอย่างซุแนวล่ะแนวใดมันขวางหน้าผม
เคสนี้ครับ ครับ
ห่าเทื่อก็กินข้าวมือก็บ่ล้างครับผมฟ้าวหลาย
<laughs> โอ้เป็นช่างมือดำนะโอ้แล้วมันน่าจะมีพยาธิเข้าไปเนาะ
ครับมือดำครับ ครับ
พอดีกินของเราเข้าไปเป็นไงมั่ง
ดีครับผมลุกถ่ายตี 4แล้วผมเข้ามานอนอีกเข้ามานอนแล้วผมปวดท้องอีกผมก็ไปถ่ายอีกครับผม
ครับ
ถ่ายแล้วก็ ประมาณตี 5สิแจ้งนั่นล่ะผมเป็นสำบายท้องจักหน่อยเว้ย
ครับ
ก็ไทเรือนเพิ่นไทประเทศลาวล่ะตอนหม้องผมไปนอนอยู่เรือนเขาเจ้าเขาเจ้าก็ซื้อเหล้ามาให้ผมกินอีกยามมื้อเช้า
ครับ ครับ
เขาเจ้าถามว่าถอนบ่ช่างผมก็ว่าถอนแล้วครับผมก็กินอีกคือเก่าแหละครับ เหล้าก็ได้
โอ้ถอนนี่คือกินเหล้าใช่ไหม
ถอนคือกินเหล้าแหละครับ
โอ้ครับ
บ่เมื่อยเลยล่ะครับผม
เออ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 แล้วหลังจากนั้นเป็นไงมั่งหลังจากถ่ายแล้วอะไรแล้วลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
ก็ดีอยู่ครับผมก็กินข้าวก็แซ่บครับ
อืม อืม
กินเหล้าก็แซ่บคือเก่ากินข้าวก็แซ่บครับผมเป็นบ่เบาตนเบาตัวเป็นบ่เมื่อยบ่หยังครับผม
อืม อืม
คันแม่นผู้ใดมีเงินก็ซื้อกินโลดเด้อครับอย่าไปเสียดายมัน
ครับ ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคามันกล่องหนึ่งก็
ช่างโอ่ง 90
990 บาทครับ
ครับ
แผงขายเป็นแผงเพิ่นก็ขายครับแผงละ300ครับผม
แพงไหม 300นะ300กว่าบาทนะ
300กว่าบาท
<laughs> กว่าไม่คิดใช่ไหมเอา
<laughs> บ่ต้องคิดครับผมบ่ต้องคิดให้พ่อแม่พี่น้องได้ทดลองเบิ่งครับ
เอา อยากให้ทดลองเนาะ
ครับผมครับผมแต่ว่าแผงละ300นี่ขายทีเดียวเด้ต่อไปขายเต็มที่เด้
<laughs> บวกเลยวะ
<laughs> ครับผม <laughs>
โอเค สำหรับวันนี้จะขอบคุณช่างโอ่งมากๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลแบบ สุดๆเลยนะครับ เคสนี้คือมีพยาธิออกมาด้วยนะครับ คือผลิตภัณฑ์ของเราคือดีท็อกซูเปอร์ท็อกของเรานะครับ อยากให้ท่านผู้ชมทดลองดูทุกท่านนะครับ ถ้าได้ชม take นี้นะครับ อยากให้ทดลองนะครับ ก่อนนอน3แคปซูลเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าสำหรับผมผมกินนะครับเนาะผมกิน3เม็ดหรือว่ามันเป็นน้ำธาตุผมอ่อนบ่
ครับ ครับ
หรือว่าธาตุผมแข็งบ่แต่ว่าผมมากินเหล้าเติบหนึ่งอยู่เด้ว่า
<laughs>
คันสำหรับมันบ่แม่นยาถ่ายพยาธิดอกครับมันเป็นยาล้างสารพิษครับสารพิษในร่างกายของเรา
ครับ ครับ ครับ
ยาตัวนี้คันผู้ใด มักเล่นสารเคมีเคหยังนั่นกินโลดครับ
ฉีดยุงฉีดยาเนาะ
ครับ
ฉีดยาพืชอะไรพวกเนี้ย
ครับผม
แนะนำให้กินเนาะ
ครับ
แนะนำให้กิน
กินตัวนี้ครับกินตัวนี้เลย
ตัวล้างสารพิษของเรานะ
ครับ แม่นครับ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณช่างโอ่งมากๆ ที่ให้ข้อมูล แบบดีมากเลย แล้วก็ อยากแนะนำให้ท่านผู้ชม ทดลองดูดีท็อกของเรา นะครับ รับรองไม่มีผิดหวังนะครับสำหรับวันนี้ผมกับช่างโอ่ง ขอขอบคุณ นะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ